สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อ Yamaha Xmax นะครับ ทำสีบอลเงินนะครับร้านนี้ร้านขอโทษทีครับร้านผมเรียกสีบอลเงินนะครับอันนี้คือสีบอลเงินนะครับ ตามหลักเบอร์สีแล้วคือเรียกสีบอลเงินนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยครับหรือว่าผู้ใช้รถนะครับบางท่านนะครับชอบเรียกว่าสีเทานะครับชอบเรียกว่าสีเทาจริงๆแล้วนะครับเบอร์สีมันคือสีบอลเงินนะครับ มันคือสีบอลเงินนะครับ มันคือสีบอลเงินนะครับ นี่นะครับคือสีบอลเงินนะครับบอลเงินนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับหน้าแปลนนะครับหน้าแปลนนะครับ ABS นะครับต่างๆปิดกันสีนะครับในช่องหลืบเนี่ยครับช่องเล็กช่องน้อยต่างๆเนี่ยครับด้านในเนี่ยครับ รับประกันนะครับสีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วนะครับเนี่ยนะครับ ตามร่องก้านร่องอะไรนะครับรูเล็กรูน้อยนะครับเนี่ยครับรับประกันนะครับสีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ จุบลมก็ไม่มีสีติดนะครับไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ ทำสีก็ทุกๆคู่ของทางร้านนะครับเราไม่ได้ถอดยางนอกแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับเนี่ยนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับสุดขอบแม็กสุดสายตานะครับมองยังไงก็มีแต่สีนะครับรับประกันนะครับ รับประกันเลยครับว่าสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับเราทำสีเราไม่ได้ถอดยางนอกเราไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ เราใช้สกอตเทปปิดกันสีนะครับนี่นะครับ เราใช้สกอตเทปปิดกันสีปิดแก้มยางไว้นะครับเราไม่ได้ถอดยางแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ อันนี้เรียกสีบอลเงินนะครับสีบอลเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ล้อหลังนะครับ Yamaha Xmax 300 นะครับ นี่นะครับอีกด้านหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ความเงาหน้าล้อก็ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับความเงาหน้าล้อก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าแปลนต่างๆนะครับหน้าแปลนต่างๆนะครับอันนี้เราปิดกันสีไว้นะครับเราปิดกันสีไว้อันนี้เดิมทีล้อลูกค้าเป็นสีแม็กนะครับเป็นสีแม็กสีทองนะครับทอง powder coat จากโรงงานนะครับนี่นะครับจะเห็นสีทองอยู่นิดนึง เพราะว่าบริเวณนี้เราจะปิดกันสีไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นสีทองเดิมโรงงาน powder coat นะครับเวลาที่เราพ่นเนี่ย เราก็จะปิดกันสีบริเวณนี้ไว้นะครับ ปิดกันสีบริเวณนี้ไว้ นี่นะครับให้ดูจุบลมอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ นี่นะครับจุบลมไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ หน้าล้อนี่นะครับความเงางามนะครับก็ประมาณนี้นะครับ กลางคืนนะครับรายละเอียดอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อหน้ากันนะครับ นี่นะครับล้อหน้านะครับ สีบอลเงินนะครับ สีบอลเงินนะครับ อันนี้เรียกว่าสีบอลเงินนะครับ บริเวณนี้เราก็ปิดกันสีไว้นะครับ ล้อหน้านะครับ เหมือนกับล้อหลังนะครับ เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ และก็ไม่ได้ปล่อยลมยางในการทำสีนะครับ รับประกันนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีนะครับทำสีนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ไม่ได้ถอดยางนอกและปล่อยลมยางนะครับ ในการทำสีเราใช้สกอตเทปปิดกันสีแก้มยางให้นะครับ ความเงางามหน้าล้อก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สีบอลเงินนะครับ สีบอลเงิน เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งล้อหน้านี่ก็ร่องหลืบเยอะมากครับเนี่ยครับ ด้านในเนี่ยครับ รับประกันนะครับ สีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ สีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับก้านแม็กนะครับร่องมงร่องแม็กต่างๆนะครับ รับประกันนะครับ สีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ อันนี้มันเป็นเวลารีวิวกลางคืนนะครับ มันก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นตามช่องตามหลืบนะครับ แต่ทางร้านรับประกันนะครับ สีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ ด้านใน นี่นะครับ สีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอน รายละเอียดก็ หน้าแปลนจานดิสนะครับ หน้าแปลน ABS นะครับต่างๆนะครับ ซีลเซอร์เรางัดออกปิดกันสีไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สีบอลเงินนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านเรารับทำสีระบบ 2K กับระบบ Powder Coat นะครับ แล้วก็ยังมีบริการเสริมอีกนะครับ เป็นรับหุ้ม Kevlar นะครับ ชิ้นงานต่างๆนะครับ รับหุ้ม Kevlar ชิ้นงานต่างๆนะครับ รับเคลือบแก้วนะครับ เคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์เคลือบแก้วหมวกกันน็อกนะครับ ด้วยน้ำยาเซรามิก 10H นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้นะครับ มีการรับประกันให้ด้วยนะครับ เคลือบแก้วนะครับ แล้วก็รับขึ้น crash bar นะครับ crash bar นะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกกันล้มก็ได้ กันเครื่องยนต์แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่สำหรับส่วนตัวนะครับ คือหลักของมันคือเขาเรียกกันว่า crash bar นะครับ crash bar รับขึ้นรับสร้าง crash bar มอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกซีซีนะครับ รับขึ้น crash bar นะครับ ทุกรุ่นทุกซีซีนะครับ ยังไงสนใจก็ติดตามสอบถามทางร้านได้นะครับ ทางร้านเรามี 3 ช่องทางนะครับ มี 3 ช่องทางนะครับ มี Facebook มีเพจ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็เพจ แล้วก็ช่อง YouTube พิมพ์ค้นหาภาษาไทยนะครับคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ค้นหาภาษาไทยคำว่ารังสิตทำสีล้อ ก็จะเจอ 3 ช่องทางของทางร้านเรานะครับ Facebook เพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ